สวัสดีครับ วันนี้เช้าเช้า สายๆนะครับ หลังจากฝนตกมาตัดหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ตัดเพื่อไปให้วัวนะครับ นี่ครับเราจะ ตัด มัดเรียงไว้นะครับ วิธีตัดนะครับก็คือตัดทั้งกอเลยนะครับ ชิดดินนะครับ แล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ มัดหนึ่งสองกอต่อมัดสามกอต่อมัดแล้วแต่นะครับ นะครับแปลงหญ้าหวานของเรานะครับ ช่วงนี้โดนฝนนะครับหญ้าจะ ออกเยอะครับ ตัดขายนะครับ ตัดขายให้คนเลี้ยงวัว นี่ครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ กอหนึ่ง ปลูกปลูกเพียงแค่สองท่อนต่อหนึ่งหลุมนะครับ ดูลักษณะหญ้าสองท่อน เมื่อเขาแตกหน่อขึ้นมานะครับ จะได้เป็นหลายต้นนะครับ กอใหญ่นะครับ มีแต่ใบนะครับ สามารถตัดสด กินได้เลย ไม่ต้องเข้าเครื่องบดสับนะครับ ตัดสดกินได้เลย โปรตีนสูง นะครับ มัดหนึ่งเนี่ยครับ มัดละสิบบาทนะครับ ช่วงเนี้ย หน้าฝนนี่มาหญ้าจะราคาถูกนิดนึง แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ มัดละยี่สิบบาท แต่ช่วงนี้ก็คือหญ้าธรรมชาติเยอะ นะครับ มัดละสิบบาท ดูวิธีตัดนะครับ
ว้า
นะครับผม อันนี้เป็นผู้ชำนาญการด้านการตัดหญ้านะครับ อ้าวโชว์หน่อยครับ ดูเลยครับ โชว์โชว์โชว์นะครับ ตัดชิดดินเลยนะครับ ครับ ไม่ต้องกลัวว่าตัดแล้วจะไม่แตกนะครับ แตกใหม่ เนี่ยครับกอนี้น่าจะมัดหนึ่งเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันใหญ่มาก ส่วนลูกค้าที่อยากได้ท่อนพันธุ์เราก็มีจำหน่ายทุกวันนะครับ ขายทุกวันนะครับ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลท่อนละหนึ่งบาทนะครับ สามารถสั่งซื้อ รีออเดอร์เข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ ท่อนละหนึ่งบาทนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางครับ หญ้าหวานอิสราเอลครับ ขอบคุณครับ